ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมมาดูว่าเขาทำอะไรนะครับผม
ลงไปก็สุดยอดแล้วค่ะ
จะเฮ็ดอีหยังแม่มาต่อย
นะ
จะเฮ็ดอีหยัง
ออมหนู
ฮะ
ใส่มะเขือ
ออมหนู
ไม่งานไปไปกินเขาวลุงว่าไปกินอยู่
โอ้
โอ
ศาลาพุ่นละ
เออเพิ่นซาร่าเพิ่นละเพิ่น
้
เอาน้ำไปน้ำเลยเด้อ
เพิ่นบอกให้มานำ น้ำคืออยู่ในกระติก
มี
น้ำน้ำ
อยู่แม่นบ่
อยู่บ่
แกงน่ารับประทานมากนะครับ
เออ
มีไหมน้ำอ่ะ
น้ำอยู่ในกระติกผู้ใดหิ้วไปบ่ ผู้ใดหิ้วไปให้บ่
ไปฉันไปกินเขาวฉันบัดนี้
อื
โอ้สีของน้ำแกงดูดูดู
ม
ค่อยไม่ได้ไม่ได้ขี้ถี่ผักอีตู่เด้อค่อยใส่เบิดหลายเถอะเด้
อืม
ชิมไหมพี่เสือ
หนูหนูหรือตุนตุนหรือหนู
พี่ไม่กินหนู
หนู
เบิ่งปากเบิ่งปากดู อย่าหันกล้องไว้ตัว
หนู
พี่ไม่กินหนู
<laughs>
หนู หนูอะไรรู้ไหม
อือหือ
หนูที่ เบิ่งตีนมันนี่นะนี่หนูนี่
อืมโอ้ตีนหนู
เออ
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ไปบัดนี้ไปกินข้าวพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้ว พร้อมยกไปแล้วนะฮะอย่าลืมสั่งซื้อ ที พี สกิน ที พี Coffee สี
บ่ยกไปทั้งหม้อดอกตักใส่ถ้วย
อ่ะเฮ็ดได้แล้วก็สาดลงสาบัด
บ่ต้องกินแม่นบ่ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นสิว่าจังไดบัดนี้
เธอเราก็สิถามหาไสล่ะ
แม่มาเตยจะเป็นบ้าบ่
อัน อ้อมหนูข่อยติ
อืม
สาดลงสา <laughs> นายมากินอะไรบ้างเนี่ย
เพิ่นก็สิว่าเฮาเป็นบ้าตัว
อืม นี่ครับผมกับข้าวเที่ยงนี้นะครับผมคุณ
เดือดแห้งขนาดแบบนี้
อืม
พี่เสือเอ้ยไปซื้อมาไอ้มาพริกให้ไปซื้อพริกให้แหละไปนาน แกไปโหลดคลิปแหละ
โอ้ เพิ่นไปโหลดคลิป
แมน
โอ้ยไปซื้อบักพริกกับไปโหลดคลิปนำบัดนี้ อืม อ๋อนี่ครับผม อันนี้ก็เข้านะครับ ยังนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่ ฮ้อนสุดยอด <laughs> ไปเฮ็ดหยังหนู คือฮ้อน ไปเฮ็ดหยังมาโตคือฮ้อน
นั่งตากแดดอยู่หั่นดิ
โอ้หายางตากแดดเด่นเนาะโอ้โอ้ยเบิ่งท้องฟ้านะครับพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ เบิ่งเอาเด้อครับเลขมีเลขมีเลข <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ นะครับเพิ่นเมื่อมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนะครับผม นะมาเบิ่งอ่าแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนะ อ่า ฮะ โอ้ยแดดก็ร้อนนะครับผมบรรยากาศ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย ก็ช่วงนี้เราก็ ทำงานกันอยู่นะครับผมก็เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับกับทำงานกันอยู่นะครับแดดร้อนนะครับผมกับมีคลิปสำใดกับเบิ่งไปก่อนนะครับผมเด้อ นะครับผม กะแดดมันร้อนเนาะ เออ ก็นะ อันนี้ก็สิ บอกจะเข้าด้วยครับผมถือว่าให้เป็นคลิปก็แล้วกันเนาะ ให้เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับผม การพูดของผมนะครับผมคำพูดพูดถึงพูดถึงคำพูดนะครับผมเนาะ คำเว้าคำจานะครับผมของผมมันสไตล์นี้ครับผมก็เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าผมพูดไม่เพราะอะไรอย่างนี้นะครับผมผมก็บอกว่าคำพูดคำจาในการทำช่อง YouTube มันเป็นคอนเทนต์ครับ ขนาดก้นดาเจ้าคือมักเบิ่งอยู่เนาะ เออข่อยบ่ได้ให้เด้นี่ คอนเทนต์กันเว้าเล่นซื่อๆเด้อครับผมอยากจะนะครับผมแต่คือมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งนะครับผมเนาะ นะครับคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งนะครับอยากจะพูดให้ฟังว่า นะครับผมการพูดไม่คิด แต่คนที่ฟัง เขาอาจจะคิดจนวันตาย ก็ได้นะครับผม แต่ว่า อยากจะพูดให้ฟังว่า นะในช่องผมนะครับในช่องผมมันเป็นสไตล์การพูดที่อ่าเขาเรียกว่าไงนะสไตล์การพูดแบบกระโชกโคกฮากพูดเล่นพูดหยอกล้อ การที่อาจจะพูดว่านะครับผมทำไปเถอะมันไม่ใช่บ้านเรานะครับผมนะอันนี้เราก็พูดเล่นกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมเนาะ นะครับแล้วผมก็ช่วยงานช่วยกันแล้วก็ก็ช่วยกันนะครับผมเราก็ช่วยกันอยู่ทุกคนนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่เคยข่มขู่ใครนะครับผมการที่ผมพูดเสียงดังมันเป็นสไตล์ผมครับการจะให้พูดสุภาพมันไม่ใช่ตัวตนเรานะครับผมการทำช่อง YouTube มันก็ต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับนะอยากจะให้เข้าใจด้วยนะครับผมนะการที่บางทีคอมเมนต์เพื่อความสะใจคอมเมนต์เพื่ออะไรผมก็เข้าใจนะครับผมด้วยความห่วงอ่านะครับกลัวคนไม่ชอบเรา นะครับผม คือสำหรับผมผมก็พูดอยู่เสมอว่าผมไม่เอาขี้ปากชาวบ้าน มามาใช้ในในการดำเนินชีวิตนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณกับคำเตือนคำอ่าตำหนิติชมทุกคนนั่นแหละครับผมแต่ว่านะครับ เราต้องคงสไตล์ของเราไว้นะครับก็ซ่องชิดปากแปรก็ต้องเข้าใจครับผมนะผมก็เว้าเล่นเว้าหยอกกันอยู่ซุมื้อนะครับผมพวกผมก็พูดเล่นพูดหยอกกันทุกวัน นะครับผม พวกพวกเราไม่ได้คิดอะไรแต่คนฟังอาจจะคิด อันนั้นก็แล้วแต่คนฟังครับอยากจะให้เข้าใจว่ามันเป็นสไตล์ครับ นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราคิดที่จะตำหนิหรือว่าให้ใครสักคน อย่าลืมนะครับคุณก็ต้องยอมรับได้นะครับคุณต้องยอมรับได้เวลาเขาพูดให้คุณ ใครที่พูดให้ผมนะครับตำหนิผมอ่าผมก็โอเคผมยอมรับฟังนะครับผมแต่ว่าผมก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจว่ามันเป็นสไตล์มันเป็นคอนเทนต์นะครับผมของผมก็จะกวนๆนะครับกวนๆนะครับผมมันมีหลายๆคนหลายๆช่องที่เขาแบบสกวนสไตล์กวนๆพูดหยาบๆก็มีหลายๆช่องนะก็อยากให้เข้าใจอันนี้มันเป็นช่อง YouTube นะครับไม่ใช่ชีวิตจริงการทำคอนเทนต์นะครับผมในช่อง YouTube เราอย่าเอามา ซีเรียสกับมันมากครับผมนะก็เว้าคือเว้าล่ะครับผมนะอย่าซีเรียสนะครับผมรู้จักปล่อยวางครับนะครับ ดูให้บันเทิงดูให้ความให้ดูให้มันมีความบันเทิงอย่าจริงจังกับมันนะครับผมเนาะอันนี้อยากจะฝากทุกคนไว้ทุกคนนั่นแหละครับผมแล้วก็คนที่อ่ามาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับผมมาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับผมในการทำงานในในการใช้คำพูดของผมนะครับผมผมก็อยากบอกนะครับผมการพูดอย่างเป็นทางการหรือการพูดแบบสุภาพผมพูดได้ครับ แต่คือช่องผมผมเน้นที่ความฮาความสนุกสนานชอบปั่นชาวบ้านนะครับผมนะ แล้วที่คนที่ปั่นผมก็รู้ว่าใครสามารถพูดได้ใครไม่สามารถพูดได้เพราะเราอยู่ด้วยกันบางคนเขาเป็นผู้ใหญ่ผมคุยกับพี่เหน่งอ่าก็อีกอย่างหนึ่งคุยกับลุงกับป้าอีกอย่างหนึ่งคุยกับเพื่อนๆคุยกับแอดชัยคุยกับคุยกับยายสมรหรือคุยกับใครผมรู้ว่าคนไหนเราเล่นได้คนไหนเราเล่นไม่ได้ นะครับแล้วเราอยู่ด้วยกันเราเข้าใจนะครับผมทุกคนเขาก็เล่นกับผมก็ไปดูได้ครับผมเวลาคนที่เขาว่าให้ผมนะครับผมนะผมก็ต้องยอมรับเพราะว่าผมเป็นคนชอบปั่น <laughs> ชอบปั่นชอบแกล้งชาวบ้านครับนะอันนี้อยากจะให้เข้าใจด้วยนะครับผมนะ นะก็อย่างที่ว่าแหละครับ นะการที่พูดไม่คิดแต่คนที่ฟังอาจจะคิดไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับอันนี้เข้าใจครับอยากจะให้ผมเข้าใจผมด้วย นะครับผมเข้าใจผมด้วยว่าอันนี้มันเป็นคอนเทนต์สไตล์กวนๆของผมครับ นะเข้าใจกันด้วยนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับผม นะการที่คอมเมนต์ตำหนิติเตือนครับเข้าใจในความหวังดี นะครับผมแต่การที่แค่เข้ามาตำหนิเพื่อให้เพื่อให้ความเพื่อความสะใจของตัวเองนะครับ นะก็อยากจะฝากไว้ให้คิดด้วยต้องรับให้ได้นะ <laughs> ต้องรับให้ได้เด้นะครับผมต่างคนต่างตำหนิกันนะครับผม ต้องรับให้ได้ถ้าคิดจะตำหนิใครนะ ขอบคุณครับ เข้าใจบ่ได้ยินบ่หู <laughs> อยู่มุมแม่แม่เป็นนะแม่เออเบิ่งให้สนุกสนานเนาะจบเนาะ อืมฝากไว้ให้คิด